เดี๋ยวตัวนี้ไปหาบ่ไว้อี
ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ขูดขาเห็ดตัวละบัดนี้
แม่เฒ่าสวัสดีนะ เออ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ ขูดขาเห็ด
ขาเห็ดซอยลูกสาว
นะครับ เห็ดปวก
หามาก็เลยมาขูดซอยลูก ซอยกัน ช่วยกัน
นี่ครับ
โอ้ย หมานค่ะ
หลายครับ พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเฮาก็ขูดไปหลายเติบแล้วจังเฮาได้มา
ขูดตั้งแต่
ขูดตั้งแต่
บ่ายบ่ทันแล้วอยู่
เที่ยง เที่ยง หอดเที่ยงกว่าเนาะ
กะ
นี่ก็
คลิปมีปัญหาเนี่ยลงบ่ได้ เน็ตล่ม
เน็ตเพิ่นมีปัญหาค่ะ บ่ได้เบิ่งก็เลยบ่ได้เปิดปิดเครื่องใหม่ คุ้มมาสั่น ก็เลยลง
ว่าแต่เป็นได้หยัง <laughs> สาแน่ครับพี่น้อง แต่มีโอกาสได้มาขูดขาเห็ดครับ ได้หลายอีหลีครับ
แม่นค่ะ หมานสุดๆ
แม่น มีเวลาก็เลยได้ขูดขาเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งความงามของเห็ดครับ หมานคัก หลังจากมื้อวานบ่หมาน ลบเข้าไปใหม่มื้อนี้
แม่นจ้ะ
จะเลยครับพี่น้อง โอ้ย
คุ้ม บ่ว่ามื้อวานเฮาย่างบ่ค่อยดีดอก เฮาเผาๆแน่เนาะ
บ่ คันมื้อวานบ่ทันโผล่
ก็สิบ่ทัน
แม่น
สวดขึ้นมาจากขี้ดินดอก
เอา
ค่ะ หมู่ใหญ่นำ หมู่นั้นหมู่ใหญ่แฮง
แม่น หมู่สองเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้
หมู่แรกบ่นับดอก
<laughs> แม่น
เอามาลวกน้ำฮ้อน เอาตัวนั้นไปตะแกรงที่เจ้าของ
ติดจองเป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
หมู่สองกะหลักๆ มาไกลๆกันกับหมู่ โอ้ หมู่อันนี้เนาะ
แม่น
หมู่เดียวกัน ใหญ่แฮง หมู่เดียว โอ้ คุ้มเลยค่ะ แบบคุ้ม
พูดคนป่วยครับพี่น้อง
กำลังแต่ไข้แน่
แม่น ไปโรงเรียนสองเทื่อ ได้โรคมาสองเทื่อ
โอ้ย
เจ็บปากแน่อยู่ดอก
ไปเลย ไปเลย
บ่ทันหายดี กำลังแต่หา
ไปเลย ไปเลย
หิว เบิ่งมาทำหน้าปาก
นั่นล่ะ
เป็นแมวมาละ
เออ เออ มื้อนี้ถือว่าเฮาหาเห็ดย่างพ้อย่างพ้อเลยเด้อ
แม่นค่ะ เพราะว่าเห็นหลาย
แม่น เน่าถิ่มกะสองหมู่พี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้ สิเอามาเป็นน้ำสายน้ำเกลือกะเป็นบ่ได้พี่น้อง แม่น บ่ฮอดเฮือน
เพิ่นก็มีหมู่เก่าออกไป หมู่ใหม่ออกมาจังซี่แหมค่ะ
แม่น
แบบว่ากะตุ่มเฮา หมู่ตุ่มเฮาบ่ค่อยพ้อเนาะ หมู่เนาะ
แม่น พ้อกำลังงะ
พ้อกำลังงะ กำลังเป็นหนุ่มสาว
แม่น หมู่นั่นกะได้แบ่งกับพี่น้องเพิ่น
แม่น
พี่น้องเพิ่นมาพ้อเพิ่นกะฮัก
หมู่ใด
เฮ้ย นี่เฮาก็สิใส่เกลือลงไป
แช่น้ำเกลือค่ะ
แม่น
แล้วก็นี่ก็ล้างบ่ได้ลวกน้ำร้อนเด้อ แช่เกลือ
แล้วก็ฟิตแข็ง
แต่ว่าเห็ดปวกมันนี่ล้างง่ายอยู่
ฟิตแข็งเลยครับ แล้วก็บ่ต้องลวก บ่ต้องอันนี้
คือแช่สด พี่น้องอยากให้ลวกอะ
แม่น
บอกได้เด้อค่ะ แล้วแต่พี่น้องสะดวก แต่ว่าเฮาก็ฟิตแข็งไปก็แกงกินแซ่บคือเก่า ว่ามื้อนั้นเจ้าของออกมาแกงก็แซ่บคือเก่าเนาะ คันลวกแล้วแม่นสาวกรรณิกาบ่อยากลวก ย้อนว่าย้านมันจืดนี่แหละค่ะพี่น้อง
ลวกน้ำเพิ่นก็ออกไปนำเนาะ
แม่น อยากคงรสชาติของเห็ดปวกไว้นะ เรื่องของเรื่อง
ตอนนี้เฮาขูดแล้วเด้อครับพี่น้อง เฮาก็สิมาล้าง ค่อยๆ ล้างจังซี่ล่ะครับพี่น้อง เทื่อละดอกเทื่อสิแล้วอี
ไปเรื่อยๆ ค่ะ
จักสิแล้วจักทุ่มเด้อบัดนี้พี่น้อง
ก็ล้างไปเรื่อยๆ เนาะ ยากแล้วอยู่ค่ะล้าง แต่ว่าเฮาก็สิไปล้างอีกหลายน้ำ สองสามน้ำ แม่น เลยนี่
ว่าสิได้กินแซ่บๆ ครับพี่น้อง
แม่น ก็เฮ็ดให้ดีที่สุดแหละค่ะ
แม่น
ก็อาจสิมีอันนี้แน่ก็
สิมีหยัง
ย่านหยา แต่เฮาก็ล้าง เฮาก็ว่าบ่เคยหยาจังนี้เนาะ แต่ว่าคันแม่นเพิ่นไปอีกรอบหนึ่ง สแกนอีกรอบหนึ่งก็ได้พี่น้อง เพื่อความมั่นใจเนาะ
แม่น ละลายน้ำอีกครั้ง
ล้าง
แต่ว่าเฮาสิบ่ได้ถ่ายสู่ดอกเด้อพี่น้อง สิถ่ายพอคร่าวๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าล้างจั่งใด เฮ็ดจั่งใดก่อนส่งเนาะ
แม่นค่ะ
หลังจากที่เฮาขูดดินออกจากขาแล้วพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮามาล้างเทิงดินเด้อ ต้องขูดออกก่อน
แม่นจ้ะ ล้างยากเติบอยู่ดอก ก็บ่ยากเด้อ เห็ดปวกน้ำแกง เฮาว่าเป็นเห็ดที่ล้างง่ายอยู่
แม่น บ่ค่อยเปื้อนเนาะ
มันบ่ค่อยเปื้อน แต่ก็เฮาบ่ได้เก็บในต้มนำก็ล้างง่าย ที่จริงเอามือลูบเอาเลยก็ได้ ดอกแข็งดี
สองกะละมังครับพี่น้อง กะละมังนี่ใส่จักเวลาจักชั่วโมงเนาะนี่ล้างบัดนี้
3 ชั่วโมง
<laughs> ให้สิมาล้าง ให้
สิแน่ก็ฮอด 4 ทุ่มพุ้นได้นี่
แม่น แล้วก็เอาเข้าฟรีซเลยครับพี่น้อง ล้างแล้วเฮาก็สิแช่ฟรีซเลย
ค่ะ ล้างแช่ฟรีซ ผู้ใด ยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง แล้วไปละกะละมังหนึ่งค่ะ อันนี้อีกกะละมังหนึ่ง อันนี้เฮาก็สิล้างอีกน้ำหนึ่งเนาะค่ะ จั่งสิได้แพ็คสู่ถุงใส่ถุงพี่น้อง ล้างจั่งซี้ล่ะค่ะ ล้างไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ค่อยๆ ล้างเอา เพื่อบ่ให้ดอกมันแตก ที่เฮาแพ็คใส่ถุงซีลสดก็ย้อนว่าเฮาคงความสดเนาะค่ะ ของเห็ด สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปแล้วล่ะพี่น้อง จั่งมาซาวเห็ดอีกบาดเดียว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ่ ถงลงละ มื้อเช้าแล้วลงมายืดมันเด้อ
ที่แรกเขาคือบ่เอามา เขาคือจัง
เอาเสือกไปตัดเลย หมดแล้ว